สวัสดีครับผมพบพ้อกันกับบรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่ป่ามะเขือเทศครับนี่ พันยอดครับผมไปเบิ่งวิธีการพันยอดนำกันครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าเย็นสบายครับ ประมาณยี่สิบองศา มากันสิบกว่าคนครับมื้อนี้ ทีมงาน นะครับยอดมะเขือเทศที่เพิ่นยาวแล้วครับ ตกออกจากเชือกแล้วต้องพันขึ้นตามเชือกครับนี่ พันขวาครับผม พันไปตามเข็มนาฬิกาครับ เบิ่งลูกเพิ่นครับผม เป็นดอกเป็นหมากหลายแล้วครับผม เริ่ม เริ่มดกแล้วครับ นี่ เริ่ม พวงแรก พวงสอง สาม สี่แล้วครับผม สี่พวงแล้วครับผม เริ่มเป็นหมากน้อยๆแล้ว นี่แหละครับผมนี่ เริ่มเป็นหมากแล้วครับ ยอดมันตกประมาณยี่สิบเซนครับนี่ พันขึ้นประมาณสองรอบ เบิ่งกันเลยครับผมการพันยอดครับ นี่แหละครับ พันขึ้นสองรอบครับผม พันแล้วก็ ตัดแหนงครับผม ตัดแหนงถิ่มเบิดเลยครับ เอาไว้แค่ยอดเดียวครับผม ตัดแหนงออกแต่งหมากหาหมากหาดอกครับ เพื่อลูกเพิ่นจะได้เจริญเติบโตครับผม ดอกมีสิบดอกก็เอาไว้แค่ห้าครับผม นี่ แต่งเด็ดทิ้ง นี่แต่งแต่งหมากแต่งดอกไปนำครับ การทำงานครับผม ประสบการณ์หลายครับนี่ อย่าหักเด้ออย่าหักเด้อ ครับ นี่ครับผมประมาณนี้แหละครับผม พันไปเรื่อยๆครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ หกโมงกว่าๆเกือบเจ็ดโมงครับนี่ทีมงานครับ อยู่คนละมุมคนละจุดเลยครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจครับผม ทีมงานป่ามะเขือเทศครับ สวัสดีครับ